สองแปด
อ๋อนี่เสียงกระเทศเหรอเนี่ย เอา
วัดน้อยวสองวสิบหก
ผมฟังอยู่นานนะผมว่าเสียงใคร
สิบหกห้า
ระวังซ้ายครับเก๋งซ้าย
ซ้ายทราบเก๋งทางด้านซ้าย
เบียดขวานะเมื่อกี้เบียดขวา
ทราบเบียดขวาครับเบียดขวา
ขวามีรอยูเทิร์นนะพี่
ทราบครับขวามีรถรอยูเทิร์นในขบวนระมัดระวัง
ซ้ายทราบขวารออยู่ระมัดระวัง รถดำวอสิบหก
สิบหกห้า
รับรถดำสิบหกห้าเช่นกัน
เสาเท่ากันจะยืดเลยเสาต้นที่ใช้เนี่ย
จะขายใช่ไหมที่ถามที่พูด
ไม่ไม่แล้วแต่ แบบเท่ากันสั้นเท่ากันจะยืด
เฮ้ยผมยาวกว่าผมดูแล้ว
เสาที่จะยืดใช้นั่นน่ะเสาที่นั่นน่ะหัวรอง
เท่าไหร่ว่ามาเลย
สองร้อยนะ
คุยกันเอง
ขวาจ้องนะขวาจ้อง